สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนอีสานแอดแลน Channel นะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้จะอยู่จุดไหนนะครับผมไปติดตามและรับชมในคลิปฮอด อีกจุดจุดหนึ่งที่สำคัญของอำเภอวารินนะครับตอนนี้ก็คือสถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟอำเภอวารินชำราบของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ ก็เป็น สถานีที่มาจากกรุงเทพ นะครับตัวนี้มาสุดอยู่นี่นะครับผมเป็นขบวนสถานีรถไฟนะครับตัวนี้คืออยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าสำนักงานสถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่ง ขบวนรถไฟนะครับจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรถไฟว่าจะเป็นจังไดนะ นี่คือบรรยากาศในสถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟของ อำเภอวารินชำราบนะครับผมสถานีรถไฟ ของอำเภอวารินชำราบนี่จะ เป็นสถานีสุดท้ายนะครับที่มุ่งหน้ามาจากกรุงเทพมหานครนะครับบ่ว่าจะผ่านนครราชสีมา ศรีสะเกษสุรินทร์มานะครับผมจนถึงอำเภอวารินนะครับตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นบรรยากาศ สถานีรถไฟเป็นสิ่ง เป็นแห่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็คือสถานีรถไฟเป็นสถานี ปลายทางนะครับจากกรุงเทพมหานครมานะครับตัวนี้ ผู้โดยสาร